สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีกไม่กี่วันแล้วก็จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะหนึ่งตื่นเต้นแล้วก็รอที่จะได้พบกับอะไรใหม่ๆในปีหน้ามากเลยค่ะ
มายาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะได้ข่าวมาว่าปีหน้าช่อง สาม จะมีนักแสดงเด็ดๆ ปังๆ ที่เตรียมตัวเรียงคิวมาให้ทุกคนนะคะ ได้ทำความรู้จักกันค่ะ
บอกเลยว่าน้องๆนางเอก New Gen ปีหน้าเนี่ยสวยไม่ซ้ำมาให้แฟนๆได้เลือกเป็นเมนกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
และถึงจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ละคนกับบทบาทที่ผ่านมานะคะ แต่บอกก่อนว่านั่นก็เหมือนแต่ละคนเพิ่งได้เดบิวต์เป็น rookie สาวใสที่อยากได้ใจแฟนๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ และวันนี้นะคะสีสันบันเทิงก็เลยขอจัด Scoop เปิดวาร์ปเหล่านางเอกสาวทีม New Gen ทั้งหมด พร้อมพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักแต่ละคนแบบ exclusive สุดๆ ไปเลยค่ะ
วาร์ปแรกเปิดด้วยนางเอกจีน่าญีนานักแสดงสาวคนสวย กับแต้มต่อที่เจ้าตัวเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากมาย ในปีหน้านี้ก็พร้อมเสิร์ฟผลงานอีกหลายรสชาติ รอขึ้นแท่นเป็นตัวแม่ที่ตัวจริงแสนน่ารักขี้เล่นสุดๆค่ะ
เป็นนักแสดงเรื่องแรกของพี่คิงยากค่ะด้วยความที่เราเป็นนางเอกใหม่ด้วยโชคดีที่พี่เจมส์เนี่ยเป็นคนน่ารักเรื่องที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยอีกสองเรื่องมันก็เป็นบทที่แปลกใหม่อีกจากที่เราได้เล่นแบบว่าปัจจุบันก็กลายมาเป็นพีเรียดอยากเล่นกับพี่ๆหลายๆคนนะคะตอนนี้เหลือพี่เกรซก็รอค่ะเผื่อได้เล่นกับพี่เกรซก็จะได้เห็นละครของจีน่าออกมาเรื่อยๆค่ะจีน่าจะไม่หายไปไหนค่ะ
คนที่สองต้องบอกเลยว่ามาแรงแซงทุกโค้งสาวน้ำฟ้าธัญพัฒน์ความน่ารักกระแทกตาการแสดงกระแทกใจหลังรับบทบาทสุด challenge พิสูจน์ฝีมือเข้าตาผู้จัดและแฟนๆสาวน้ำฟ้าก็ก้าวขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวและปีหน้ายังมีละครจ่อคิวอีกหลายเรื่องให้แสดงศักยภาพรัวๆค่ะ
เรื่องแรกเรื่องอะไร อ๋อ เรื่องแรกสายลับจับแอป ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก <laughs> ทุกครั้งที่มาถ่ายก็ตื่นเต้น ถึงแม้ว่าบทเราจะไม่ได้มีอะไรเยอะ อยากลองเล่นนิ่งๆ ลึกๆอะค่ะ คือหนูด้วยลุคน่าจะเป็นคนสดใสแหละ แต่ว่าอยากลองอะไรที่มันแบบ contrast กับตัวเองดู เป็นแบบสุขุมใช้ inner มากกว่า จองกุ๊ก บี ที เอส ได้ไหมอ๋อไม่ได้เหรอ อยากเล่นกับพี่หมากปริญค่ะ หมากปริญหรือว่าถ้าไม่ได้พี่หมากปริญก็พี่มาริโอที่จะมี on air ก็คือเลือดเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่มีอุบัติรักเกาะสวรรค์พรหมลิขิตรักท่วมทุ่งค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
คลื่นลูกใหม่ช่องสามแต่ skill เกินต้านญดา นรินยามาพร้อมความสวยมากเสน่ห์และความสามารถเต็มปรอททะยานสู่การแสดงละครกับบทบาทไม่ธรรมดาตอกย้ำความสามารถให้แฟนๆได้รู้จักอีกด้านของสาวญดาค่ะ
เพลงก็ไม่มี หนูก็เต้นไป คือจริงๆอะหนูเคยมาเล่นกับช่องสามตั้งแต่ตอนหนูอายุสิบห้าแล้วค่ะ ตอนนั้นเรื่องนารีลิษยากับเหยื่อพยาบาทค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังแบบเด็ก baby อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากหาประสบการณ์ก่อน คือหนูอะเป็นคนที่เหมือนชอบอะไรที่มันเป็นความท้าทายตัวเองค่ะ บทไหนที่เราได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ก็อยากจะลองเล่น จริงๆพี่ๆในช่องอะหนูติดตามหลายคนมากก็จะชอบพี่แอนทองประสม พี่เจนนี่เทียนโพอะไร ไม่กล้าคิดเลยค่ะ คือบทไหนก็เล่นหมดเลย เป็นน้องใหม่แกะกล่องของทางช่องสามเลยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ก็ปีหน้าน่าจะได้เห็นกันมีเรื่องขวัญฤทัยค่ะ ในชุดดวงใจเทวพรหมนะคะ แล้วก็เรื่องกรงดอกสร้อยค่ะ
สาวใสหัวใจนักกีฬามิ้นท์รันรวีความสามารถรอบด้านสวยเก่งครบเครื่อง ประชันผลงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่มามากมาย level up จนพร้อมยืนหนึ่ง ปีหน้าเตรียมคว้าใจแฟนๆ กับบทบาทนางเอกสายแกร่ง และพร้อมปล่อยของอีกหลายเรื่องเลยค่ะ
แรกก็เป็นรับเชิญค่ะ ข้ามสีทันดร แต่ที่เล่นเยอะๆก็จะเป็นด้ายแดงเรื่องแรกค่ะยากมาก <laughs> ตื่นเต้นมากจำ moment นั้นได้อยู่เลย อยากทำอะไรที่มันฉีกไปก็น่าจะเป็นพวกบู๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะยังไม่เคยเล่นบู๊เลย น้ำฟ้าแล้วกันค่ะ เพราะว่าแบบเออก็สนิทกับน้องด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องเป็นคนเฮฮาที่ถ่ายอยู่ แล้วก็เตรียม on air นะคะ ก็จะมีดุจอัปสรค่ะ แล้วก็มีกลเกมรักค่ะ แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆผลงานของหนูด้วยนะคะ
หน้าหวานจนละสายตาไม่ได้ติ๊ต๊ะ ชญานิศความสวยมงลงการแสดงก็ได้ใจ ทั้ง period comedy drama ชิมลางมาจนฝีมือก้าวหน้า และยังพร้อมพัฒนาอยู่ตลอด ปีหน้าเตรียมปังปังปังติดกระแสทั่วบ้าน กับผลงานอีกหลายเรื่อง ดีกรีคู่พระเอกยอดฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ
เรื่องแรกเลยก็คือทองเอกหมอยาท่าฉลงค่ะ รับบทเป็นแม่กลิ่นค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนทองเอกที่รับบทเป็นแม่กลิ่นเนี่ยคือหนูอ่ะเป็นแบบว่าน้องตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ท่ามกลางทุกคน drama เข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยค่ะ แล้วก็พี่แอนทองประสมเขาแบบเป็นแบบอย่างที่เราแบบอยากอยากทำแบบนั้นได้ ก็มีเรื่องแผนรักหักคานลุงค่ะ แล้วก็ต้นปีหน้าโปงลางฮักออนซอนค่ะ แล้วก็ดุจอัปสรค่ะ
น่าจับตามองเกินใครต้องยกให้สาวพีพีปุณปรีดี ออร่ากระแทกตา ความสามารถไม่เป็นรอง Energy สดใส ถูกใจทั้งแม่ยกพ่อยก ปีหน้าเตรียมส่งการบ้านโปรเจกต์ใหญ่หลังซุ่มเงียบทำงานให้แฟนๆ ได้ชื่นชม ความตั้งใจของสาวพีพีค่ะ
ผลงานที่ตัดสายสะดืออันแรกคือ พิธีกรสีสันบันเทิงค่ะ ตามมาด้วยละครคุณหมีปาฏิหาริย์หนูอยากเล่นละครที่แบบเล่นเป็นคนที่มีเวทมนต์คือแบบหนูมีพลังพิเศษอะไรประมาณนี้ หนูอยากเล่นกับพี่เจนนี่เทียนโพค่ะ อยากเล่นกับพี่หมากแล้วก็อยากเล่นกับพี่เจมส์จิค่ะ หนูเป็นนางเอกเจนใหม่ของช่องสามค่ะ จะมีละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาค่ะ รักสุดใจยายตัวแสบดวงใจเทวพรหมค่ะ ชื่อเรื่องว่าพรชีวันค่ะพรหมลิขิตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนน่ารักกันมากๆเลย แต่ว่าข้างๆหนึ่งเนี่ยก็ new gen อีกคนหนึ่งนะคะ มีเรื่องที่เราสองคนเล่นด้วยกันด้วย บอกเลยว่าฝีมือนี่สิบสิบสิบค่ะ ยังไงคะปีหน้ามีกี่เรื่อง
ปีหน้านะคะ มายามีละครสองเรื่องค่ะ มีกรงดอกสร้อยกับแผนรักหักคานลุงฝากทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะคะ แต่ว่ามาย่าดู Scoop วันนี้แล้ว สาวๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
เอาเป็นว่ารักใครชอบใครก็รอ support ให้กำลังใจผลงานของน้องๆ new gen ปีหน้าทางช่องสามนะคะ
และวันพรุ่งนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะสีสันบันเทิงมี Scoop New Gen ฝ่ายชาย มาให้แฟนๆ ได้คึกคักหัวใจ
และวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปดูคู่รัก new gen อุ๊ย คู่พระนางนายใบเฟิร์นในละครสร้อยสบันงากันก่อนนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก a m a s Me
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ